สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับ ชุดตัวเลขเด่น นะครับทั้งล่างทั้งบนนะครับนำมา ประกบคู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับว่า จะถูกตาเจ้าไหนบ้างนะครับ มาเริ่มที่ชุดแรกครับ สำหรับแนวทางเด่นล่างชุดนี้ครับ ซ้ายมือนะครับจับได้ 40 80 70ครับส่วนวิ่งล่างอาจารย์พี2สูตร สูตรที่1ได้3กับ7สูตรที่2ได้9กับ0นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ชุดแรกก็ถูกแล้วนะครับทั้ง2ตัวแต่ถ้าจับคู่กันก็จะชัวร์กว่านะครับวันนี้ก็จับคู่กันครับเจ้าของผลงานจับให้93 97 03และก็07มาดูชุดนี้ครับ พิกัดล่างจอดจังนะครับ ประกบคู่กับ แนวทางเด่นหน่วยล่างหนูน้ำครับ จอดจังได้890นะครับหลักสิบก็จับคู่กันก็จะได้58 59 50 68 69 60 78 79และก็70นะครับ ประกบคู่กับของหนูน้ำ นี้ก็ ประกบคู่ในตัวมันเองเลยนะครับมาครบ10หน่วยนะครับของ แอดสตังครับ0 6 4 1 2และก็3ครับลองนำไปประกบคู่กันดูครับ มาดูชุดนี้ครับเด่นบนมาตัวครับ7กับ9นะครับสูตรชนกับสูตรนี้นะครับสูตรซ้ายมือได้7 8 9นะครับสูตรขวามือได้ หลายตัวครับแต่ชนที่เลข7กับ9นะครับ2สูตรนี้ มาดูแนวทางส.เมืองชัยนะครับประกบคู่กับปักหลัก10ล่างกันบ้างครับส.เมืองชัยให้หลัก10ล่างนะครับ เด่น3นะครับ ก็มี3 4 5 8 1นะครับให้เด่น3ตัวเดียวประกบคู่กับหลัก10ล่างก็ได้30 35และก็38มาดูชุดนี้ครับ หลัก10บน ซ้ายมือให้0 1 2และก็6ครับมาประกบคู่กับ เลข9บนตัวเดียวของแอดหนุ่มนะครับก็จะได้0 9 1 9 2 9และก็69ลองประกบคู่อีกชุดหนึ่งแล้วกันครับ10หน่วยบนมาแน่ๆนะครับ8 4 5 6นะครับมาประกบคู่กับบนตัวเดียวแอดหนุ่มนะครับก็จะได้4 9 5 9 6 9และก็8 9หรือจะเป็นแนวทาง2ตัวล่างนะครับของหน้ากากดำนี่ครับเด่นล่าง9กับ0ประกบคู่กับ ของอาจารย์พีสูตรแรกนะครับก็จะเป็น30 39 70และก็79ดูสูตรนี้ครับพิกัดล่าง รัฐบาลไทยครับเขียวๆซ้ายมือ วันนี้ได้8ได้9ได้0นะครับมาประกบคู่กับสูตรเด่นล่าง4 5 6 7นะครับ ก็ลองนำไปประกบคู่เปรียบเทียบกันดูครับ ประกบคู่อีกชุดหนึ่งครับพิกัดบนรัฐบาลไทยกระบี่มือหนึ่งเนี่ยครับ3 4 5นะครับประกบกับเด่นบนมาตัว7 8 9 หรือจะเอา 3 ชุดนี้ครับมาประกบคู่กันครับ บนตัวเดียวของแอดหนุ่มกับกระบี่มือหนึ่งแล้วก็10บนแปะประมาณนี้ครับก็มาจับคู่กันก็จะได้3ตัวบน เป็น309 319 329 369 409 419 429 469 509 519 529และก็569ลองดูแนวทางของ2ตัวล่างดูครับเอาหลัก10ล่างของแปะประมาณนี้นะครับประกบคู่กับหลัก หน่วยล่างของหนูน้ำ หลัก10ล่างแปะประมาณนี้ได้903ประกบกับ หลักหน่วยล่างของหนูน้ำคือ567นะครับประกบคู่กันแล้วก็จะได้95 96 97 05 06 07 35 36และก็37อันนี้เป็นแนวทางของลุงเล้งนะครับจาก ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับวันที่ผ่านมาก็ เอาแถวบนนะครับประกบกับแถวล่างก็ได้1661นี่แหละครับ งวดนี้ลองจับคู่ครับแถวบน2 3 5 9ประกบคู่กับแถวล่าง7 6และก็0มาดูอันต่อมาครับเลขเด่นล่างสูตรซ้ายมือได้8 3กับ7นะครับส่วนสูตรขวามือได้3 7และก็9กับ0ครับ ก็ชนกันที่เลข3นะครับ กับ7นะครับ3กับ7ชนกันแล้วที่เหลือก็มี8มี9มี0ครับก็จับคู่กันดูครับ ดูสูตรนี้ครับสูตรล่างสูตรกำลังเดินนะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็เข้า1หลัก10นะครับวันนี้ได้8ได้9และก็0มาดูแนวทางชุดนี้ครับจับคู่ให้แล้วเมื่อที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับวันนี้ให้3 2 3 7 3 8 2 7 2 8 7 8 3 1 3 6 3 5 2 1 2 6 2 5 7 1 7 6 7 5 8 1 8 6และก็8 5มาดูชุดนี้ครับ เด่น3ตัวบนมา1ตัวครับให้9ให้0และก็ให้5ขอลองนำไปจับประกบกับคู่อื่นดูแล้วกันครับ มาดูสูตรเจ้านี้กันบ้างครับ ขวามือนะครับงวดที่ผ่านมาเข้านะครับ1617ใน2ตัวบนนะครับ ก็เป็นเลขบนนะครับเข้า16ตรงๆนะครับวันนี้ เด่น2นะครับชุดนี้ชน7ตัวเดียวนะครับชนที่7ตัวเดียว เด่น2ชุดบนชุดเต็มนะครับประกบคู่ให้74 75 76 77 84 85 86 87 94 95 96 97 04 05 06 07 14 15 16 17 24 25 26และก็27มาดูชุดนี้ครับหลัก10บนกับหลักหน่วยบนของแอดกฤษณะครับ หลัก10บนได้3กับ7นะครับหลักหน่วยบนได้5ได้0ได้8ก็ลองนำไปประกบคู่กันดูครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภงวดนี้ มาดูชุดนี้ครับหลัก10หน่วยบนนะครับ หลัก10หลักหน่วยบนล่างเลยนะครับงวดที่ผ่านมาก็นะครับ16 17ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่างตลอดนะครับวันนี้ให้ คู่ชุดตัวเลขมี 97 98 99 90 27 28 29 20 57 58 59 50 87 88 89 และก็ 80 มาดูชุดนี้ครับ ผลงานงวดที่ผ่านมาก็เข้า 61 นะครับ ตรงๆครับงวดนี้ชุด 2 ตัวนะครับจับให้มี 94 95 96 97 98 14 15 16 17 18 04 05 06 07 08 24 25 26 27 และก็ 28ครับก็มาลุ้นเราครับว่าคู่ไหนจะเข้า มาดูแนวทาง 2 ตัวล่างชุดนี้ดูครับ จากผลงานที่ผ่านมา 5 งวดนะครับ ก็จับคู่ดีๆก็เข้าตรงๆนะครับ วันนี้แถวบนมี 4 มี 9 มี 0 นะครับ แถวล่างมี 5 มี 6 มี 3 ประกบคู่กันแล้วก็จะได้ 4 5 4 6 4 3 9 5 9 6 9 3 0 5 0 6 และก็ 03 มาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ การประกบคู่ของแอดหนุ่มนะครับ กับของ แอดมุกชุดนี้นะครับ เพราะว่า2งวดที่ผ่านมานี่ประกบคู่กันแล้วก็เข้านะครับ วันนี้นะครับ1 กรกฎาคมแอดหนุ่ม9ตัวเดียวนะครับ ส่วนแอดมุกก็จะมีชุดตัวเลขที่ติด9นะครับ ก็จะมี 79 49 19 89 และก็ 09นะครับตัวอื่นก็มีสิทธิ์เป็นได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบเลข9นะครับ มาประกบกับ ใบนี้ของแอดมุกนะครับ ก็จะได้นี่แหละครับ 79 49 19 89 และก็ 09 คราวนี้แหละครับ นำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องครับไว้เป็นแนวทางชอบชุดไหนก็ ค่อย จัดชุดนั้นไปนะครับ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ยังไงใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ